สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สวดมนต์และทำสมาธิ องค์เพชรภัทรนาคานคราช อาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ ขอถามน้องไนซ์ครับ สวดมนต์และทำสมาธิอย่างไรให้ถูกวิธีครับ ลองอ่านหลายที่ไม่เหมือนกันเลย น้องไนซ์ตอบว่า จริงๆแล้วหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิธีการปฏิบัติตามท่านในเรื่องของการทำสมาธิ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องมาจดจำเกี่ยวกับตัวหนังสือมากมาย เมื่อจะสวดมนต์ก็คือสวดมนต์ เมื่อจะทำสมาธิก็ภาวนาพุทโธ เมื่อทำจิตได้ในเบื้องต้น การภาวนาก็จะหายไป เวทนาก็จะหายไป จิตจะเกิดเป็นปิติ ไม่ต้องสนใจในสิ่งที่เกิด ให้ดึงจิตกลับมาอยู่กับการภาวนา จนรับรู้ถึงการภาวนาที่เบาลง ในช่วงนี้จะมีแสงสีเสียง ส่งเข้ามาให้ศึกษา เราก็ดูและพิจารณาตาม เมื่อพิจารณาแล้วจะเกิดเป็นปัญญา ถึงตรงนี้จิตและกายจะเริ่มแยกออกจากกัน ที่เราเรียกกันว่ากายละเอียดและกายหยาบ หลังจากตรงนี้การสอนธรรมก็จะเกิดจากองค์ธรรมเป็นผู้สอน ด้วยจิตของเราจะถูกพัฒนาขึ้นตามลำดับค่ะ น้องบอกให้ฝึกจากการปฏิบัติธรรม เมื่อมีคำถามให้ถามจากผู้ที่เคยผ่านการปฏิบัติธรรม ไม่หาจากการอ่านค่ะ น้องบอก ประโยคสุดท้าย น้องฝากบอกสมาชิกทุกคนในกลุ่มค่ะ นิรมิตเทวาจุติ องค์เพชรภัทรนาคานคราช อาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ แม่นกพูดว่า สารจากอาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ ถึงการอธิบายความว่าทำไมท่านอาจารย์น้องไนซ์จึงเชื่อมจิตและท่านเชื่อมจิตเพื่อสิ่งใด สิ่งที่มีอยู่แล้วคือรูปสมมติที่อาจจะมองเห็นได้ด้วยตัวอักษร อยู่ในตำราคัมภีร์ แต่การเชื่อมจิตของอาจารย์น้องไนซ์คือการที่ท่านใช้พลังวิเศษวงเล็บแสงธรรมที่ได้รับพรมาจากองค์พุทธะนำพาพลังนี้ให้นำทางเราอันเป็นลักษณะของแสงแห่งธรรม เพื่อให้ได้เรียนรู้ซึ่งคำสอนข้อธรรมและเรื่องราวแห่งผู้บรรลุธรรมจากศูนย์ธรรมะโลกุตะ และรวมถึงให้เห็นถึงต้นฉบับของข้อธรรมที่ถูกบันทึกไว้ในรูปแบบของวิมุตติธรรมที่เป็นเครื่องหมายแห่งแสงสีเสียงและเหตุผล โดยจะมีคำอธิบายถึงข้อธรรมนั้นๆที่ไม่มีการกล่าวถึงเป็นภาษาทางกายหรือภาษาใดๆแต่จะเป็นภาษาทางจิตที่เราสามารถเข้าใจและสัมผัสได้ด้วย ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ว่าธรรมะแห่งองค์พระคถาคตที่ทรงค้นพบมีอยู่จริงมีอยู่แล้วและ ยังมีอยู่ตลอดไปแม้หากถึงการอันตรธานไม่ปรากฏซึ่งคัมภีร์หรือตำราใดๆบนโลกใบนี้เลยก็ตามนิรมิตเทวาจุติ องค์เพชรภัทรนาคานาคราชอาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ ท่านทั้งหลายน้อมจิตลงตั้งมั่นให้หลุดออกจากซึ่งพันธนาการในจิตและฟังเรา ความไม่รู้ทำให้ทุกข์ความโลภโกรธหลง สิ่งล่อลวง มีสองด้านพวกท่านน่ะจงวางจิตไว้ซึ่งตรงกลางแล้วจึงน้อมจิตพิจารณา เมื่อท่านตระหนักรู้ถึงมายา นั่นย่อมหมายถึงรู้เท่าทันซึ่งมายา มายาจักหายไป เราจักสัมผัสได้ถึงการยอมรับ เมื่อเป็นเช่นนี้เราจักไม่เกลียดใคร เราจักวิเคราะห์จิตดวงนั้นแม้นเขาโหดร้ายกับเรา เมื่อไขรหัสได้เราจะเหลือเป็นความกรุณาด้วยเมตตาจักมีเพียงเท่านั้น ที่อยู่กับเราความคิดวงเล็บ Memory สร้างภาพลวงตาปัญญา Data วงเล็บ องค์ความรู้แยกซึ่งความจริง วงจรการเกิดแก่เจ็บตายทำให้ Memory นั้น ฝังไว้ จงสลัดซึ่งภาพลวงตา Memory ทิ้งไปซะ เราน่ะจักเป็นอิสระจากพันธนาการไม่ถูกขังไว้ กุญแจนั่นคือศีลสมาธิและปัญญา และท่านจักเห็นซึ่งความจริงอันสูงสุด มรรคมีองค์8ผ่านซึ่งหนทางนี้ปัญญาชอบ คิดชอบวาจาชอบ ปฏิบัติชอบ เลี้ยงชีพชอบเพียรชอบสติชอบสมาธิชอบท่านจึงจักเห็นซึ่งหนทางแห่งองค์พุทธะ องค์เพชรภัทรนาคานคราชอาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ อริยสัจสี่เมื่อมีสมาชิกถามน้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติถึงอริยสัจสี่คืออะไรครับ น้องไนซ์ตอบว่าเป็นแก่นธรรมหรือเรียกว่าหัวใจของการปฏิบัติธรรม เป็นหัวข้อธรรมที่แยกย่อยออกมาจากคำว่า โลกุตรธรรม ธรรมะเพื่อการปฏิบัติให้ถึงซึ่งการหลุดพ้น และสุดท้ายเพื่อนำจิตไปสู่ธรรมแห่งการพ้นทุกข์ที่เรียกว่าธรรมโลกุตระ เอาละก่อนที่จะพูดถึงอริยสัจสี่เรามาทำความเข้าใจในคำว่าโลกุตระธรรมกันก่อน โลกุตระธรรมแยกเป็นโลกะคือโลก กุตระคือธรรมะ อริยสัจสี่จึงสามารถแยกย่อยออกมาเพื่อให้เข้าใจง่ายๆดังนี้ ทุกข์ คือเหตุแห่งการไม่สบายใจ ไม่สบายกาย หลักๆเกิดจากอารมณ์ทำให้เกิดเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว เราจึงต้องฝึกโดยหมั่นน้อมจิตเข้าไปพิจารณา เพื่อให้รู้ถึงสาเหตุหลักของทุกข์วงเล็บอารมณ์ เมื่อพิจารณาจนเกิดเป็นปัญญาจะทำให้เรารู้เท่าทัน เมื่อรู้เท่าทันจะเกิดเป็นการยกระดับจิตให้อยู่เหนืออารมณ์ จิตก็จะควบคุมกายไม่ให้ไปสร้างกรรม เมื่อรู้เท่าทันจึงดับได้ก่อนจะเกิดเหตุแห่งทุกข์นั้น เมื่อทำได้ดังนี้แล้ว จิตก็จะเข้าสู่สภาวะมรรคหรือที่เรียกว่าจิตเข้าสู่สภาวะโลกุตรธรรม อันเป็นสภาวะของจิต ซึ่งถึงภาวะแห่งการหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง น้องไนซ์บอกว่าลำดับแรกเลยคือให้พิจารณาตามความเป็นจริง ถึงเหตุแห่งทุกข์นั้นเสียก่อน องค์เพชรภัทรนาคานคราช อาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ เมื่อสมาชิกถามมาหากประเทศไทยไม่มีโดนยึดครองโดยต่างประเทศ ศาสนาพุทธเราจะเป็นอย่างไรครับ ถามไกลตัวจัง ถามในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น แต่อาจารย์น้องไนซ์ก็ตอบให้ สมาชิกถามว่า น้องไนซ์ครับ หากประเทศไทยไม่มีโดนยึดครองโดยต่างประเทศ ศาสนาพุทธเราจะเป็นอย่างไรครับ แม่นกพูดว่าน้องบอกว่าประเทศไทยจะคงอยู่ค่ะ แต่วันข้างหน้าศาสนาพุทธจะไปเป็นที่รู้จักในต่างประเทศ น้องเคยบอกว่าประเทศไทยจะเริ่มถอยค่ะ โดยคนไทยนั้นเน้นการไหว้ขอมากกว่าการเจริญปัญญาค่ะ น้องจึงต้องลงมาจุติที่ประเทศไทยค่ะ เพื่อให้ศาสนาดำรงอยู่ด้วยแก่นแท้ในหลักคำสอนขององค์พุทธะค่ะ น้องบอกว่าเมื่อใดที่คนให้ความสำคัญซึ่งวัตถุและอวดเก่งเรื่องธรรมด้วยการท่องจำ มีใฝ่หาการเรียนรู้ด้วยตนเองจากการวิปัสสนากรรมฐาน การรู้จึงรู้เพียงตื้นเขินค่ะ หาใช่รู้จากปัญญาไม่ การลดละจึงลดละด้วยปาก หาใช่จิตลดละไม่ สมาชิกก็พูดว่าสาธุขอบคุณครับแม่นกก็พูดว่าน้องบอกว่า เมื่อเป็นเยี่ยงนี้จิตจักวนลูปอยู่ที่เดิมมิอาจก้าวผ่านเพื่อนำจิตอยู่เหนือซึ่งเหตุทั้งปวง เมื่อเป็นเยี่ยงนี้ วัฏฏะสงสารจึงเป็นตัวนำพาจิตสมาชิกก็ถามว่าหากเจริญวิปัสสนากรรมฐานโดยจริตของผม ควรใช้อะไรพิจารณาดีครับ แม่นกพูดว่าน้องไนซ์ตอบว่าท่านนั้นติดอยู่ในสภาวะฌานค่ะ ที่ผ่านมาการปฏิบัติจึงไม่ก้าวหน้านิ่งสงบนั่งได้นานแต่ไปต่อไม่ได้ใช่หรือไม่ สมาชิกก็ตอบว่าครับ เวทนาไม่เกิดไม่เจ็บไม่ปวด จิตเป็นหนึ่งเจิดจ้าแจ่มแม่นกก็พูดว่าน้องไนซ์ตอบว่านั่นแหละท่านติดกับดักด้วย ไม่ถอยร่นกลับมาเพื่อเจริญปัญญา สมาชิกรู้ตื่นมาก แม่นกก็พูดว่าน้องให้อธิบายคำว่ารู้ตื่นมากคำนี้ค่ะ สมาชิกก็พูดว่ารู้ตื่นคือสติหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ความคิดนึกปรุงแต่งเกิดไม่ได้ครับแม่นกก็พูดว่าน้องไนซ์บอกว่าเกิดไม่ได้ด้วยการข่มไว้ หาใช่การรู้ตื่นไม่อันนี้เขาเรียกว่าเพียงมีสติ สมาชิกก็ถามว่าอาการปิติเกิดบ่อยมากครับปิติเกิดลมออกทั้งร่างก็มีน้ำตาไหลบ่อยมากครับ แม่นกก็พูดว่าคืออาการที่เราบอกท่านในบรรทัดแรกคือท่านติดกับดัก ฟังคลิปนี้ในโพสต์ท่านเข้าใจว่าอย่างไรต้องรีบตอบไม่ สมาชิกก็พูดว่าพิจารณาการกระทำแล้ว ตั้งสติจับสิ่งที่เคยทำเคยเป็นแล้วใช้วิปัสสนาเป็นเหมือนเครื่องทำความสะอาด การคิดพิจารณาให้สิ่งที่เกิดขึ้น คลี่คลายภายในจิตแต่จะถูกหรือผิดไม่แน่ใจแต่จะเข้าสู่โหมดทุกอนิจจังอนัตตา ขอโทษครับผมเพียงแค่พยายามพาตัวเองให้รอดจากนรก ยังไม่รู้รายละเอียดลึกไปครับนิรมิตเทวาจุติ